ดีครับผมเดี๋ยวมื้อนี้มาสอนปลาซิวคือเก่านะครับ ผมหาอยู่หากินนะครับ วิถีชีวิตแบบบ้านๆพี่น้อง วิถีชีวิตแบบบ้านๆเนาะครับ ผม เบิ่งทางหลังผมนะครับบรรยากาศโอ้ย เป็นทงหน้าเนาะครับ ผม ไปเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันว่า สิได้บ่ครับ ทีมงานกำลังลงนะครับ ผมเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับ อ่ะมื้อนี้พามาสอนปลาซิวครับพี่น้อง สอนปลาซิวแล้วครับโอ้ยกำลังลงกันแล้วครับ ผม เบิ่งสิมานบ่นะครับ แต่ว่า มายามใดกับหมานยามนั้นล่ะครับ ผม โอ้บรรยากาศครับ อ๋อ สอนตัวเนาะมือสอนเนาะ <laughs> เอ้าไปได้บ่เนาะบางนี้นี่ มันจมหัวผมจะติดละเนี่ย ถนนไอ้ยังเนี่ย ไปเดี๋ยวถ่ายรุ่นไปน้องกันไปลองที่ได้บ่ครับ
ก็ได้นะ กุ้งนะ
ไข่หอยเชอรี่ครับ
ฟังแล้วนี่
อู้ปลาขึ้นพี่น้องเลย อ๋อปลาขึ้นเลย อันนี้ฝั่งนี้เป็นไฮนาเนาะครับผมอันนี้เป็นคลอง นี่แต่ว่าน้ำมันก็ลวงหากันแล้วครับ โอ้ไม้นี่ปักเบ็ดจาน คักเลยนี่ปักเบ็ด อีหลี นี่แหละนี่จังสีเนี่ยปักเบ็ดนี่คักเลยนี่ หมายคือเด้อนี่ บ่ ยังมาเป็นตะปักเบ็ดดียังวะ
อาหารลูกมัน มันออกไข่พอดี ออกลูกพอดี
อยากได้ปลาซิวได้ <laughs> มักปลาซิวนะจะไปสมมาหน่อยมาสั่นมัน <laughs> ก็ต้องลงแล้วอยากได้ปลาซิวอ่ะ <laughs> เออต้องจังลงเองต้องมันยังหมาน <laughs>
มันหากินได้หลายคนนี้
คนครับผม อายุหากินนะครับมันรุ่นมันที่ใดวะครับ แต่ว่าผมว่าบ่ผ่านหรอกพี่น้อง
ปลา ก็หอดจริงเห็นปลาคุณเลย ข้อมหันล่าวิปคอดำมา
ปลาขาวแล้ว
ข้อมหันไหมปคอแล้วดำ ปข้าอะไรปข้า
อ่ะขึ้นมาเบิ้งนุบบาท ขึ้นไปฟังคุณบ่ มันจังไง
โอ้ยเนาะโอ้งามคุณนะ
งามแล้ว
มาขึ้นมากันปึ๊บ
พอน้ำมันโอ้น้ำมันเลิก
ตัวใหญ่พร้อมเนาะ
โอ้โอ
โอ้ยงาม
้ย ยางขังนี่ไปน้องมาขึ้นมากันนี่
โอ้ย
โอ้หลาย
โอ้ยสะอาดพร้อม
อุ
ปะตอง้ก็มี
ยขาวจั๊วะพี่น้องเอ้ย
ปากกาย
ไก่
อุ้ยเสียหอดปลาตอง
กาย
ปลาไก่
โอ้ปลาตองไก่บ่
มีหลายจุด
จุดไล่มันบ่
โอ้เอาไงหอบเลยบนเรืองานเลย
โอ้ย
พุ่นนะครับผม
โอ้ย
โลหนึ่งเกือบโล
เป็นโลพุ่นแล้ว
รอบนี้ก็น่าจะประมาณโลกว่าครับ
ตอนยี่บาทนะ
ได้อยู่โลกว่านี่
ตอนนี้อยู่
ตอนหมอเก่า
นี่ดิคนลก
มันบ่ติดดอกตอนซ้ำบ่ได้
ว่าพูดกับไปจองฟังฟังเสียห้าพอปลาตะเพียนหลายๆนะครับ
โอ้ยน้ำเด้อใจเย็นเด้อน้ำน้ำเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจับดีๆนะเนี่ย
<laughs> ถือไปตัวทางหลัง
โอ้เดี๋ยวคุณนี่ หมดเรื่องง่ายความ
ปลาซิวตัวใหญ่
หมดเรื่องยากความเรื่องง่าย
เอากล้องมาไปเลย
ยาก
โอ้ยเบิ่งเบิ่ง พี่น้องเลย
ปะตองดาบเหนียว
น่าจะ
โอ้ยปลาซิวเป็นได
โลกว่าสองโลอยู่แล้วครับรอบละสองโลเลยครับพอแห้งอยู่นี่
โอ้แล้วสี่พ่อวานี่เว้ย ปลากายตัวหนึ่งเว้ย
บ่เคยว่าสิมาอยู่จำทางแล้วก่อนมาหาถูทาง
อ่ะ
เขาจะหมายว่า
อ่ะคลิปดีกับเอาตำนี้เนาะครับผมพี่น้อง
เป็นยังเรียกง่ายพร้อม
โอ้ บ่เรื่องยากเลย
เนี่ย จะไปหลักอย่างมา
นี่นะครับ
บางที่แรกอ่ะ
ทีมงานหาอยู่หากินแบบ
<laughs> ไม่กี่ก็เฮียเต็มมาใหญ่
วิถีอีสานแบบบ้านๆครับผม
ไอ้ไอ้ใจเห็นแล้ว
มากันหลายๆโอ้ยไปซื้อเหล้ามา
สวัสดีครับ